สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะก็ตามต่อแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของพ่อเฮงนะคะเข้าตัวกลับนะคะ19นะคะและ38นะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของพ่อเฮงเซียนเป๊นะคะงวด ผลที่ออกนะคะเลข6ตัวนะคะ298391นะคะ วันที่นะคะวันที่โอ้ยเฮียไม่ลืมเขียนวันที่ 12นะคะวันที่12ก่อน นะคะวันที่12นะคะตรงกับวันศุกร์นะคะ งวดวันที่10นะคะของพ่อเฮงนะคะ เด่น3เด่น1เด่น7นะคะ หลัก10มี3มี7มี1นะคะหลักหน่วย1เข้าตัวกลับนะคะ9138เนาะฝั่งนี้นะคะ ชุดเตรียมนะคะของพ่อเฮงนี่เป็นสูตรหลักหน่วยนะคะหลัก10เลขเด่นพ่อนี่บางครั้งเข้าทั้ง3ตัวนะคะเด่นเด่นนะคะเด่น 3เด่น1ของเส้นปีรุดนะคะ ก็ให้แนวทางนะคะต่องวดของเส้นปีนะคะกับ มีเข้ามีหลุดนะคะ ของพ่อเฮงช่วงนี้มาแรงนะคะของพ่อเฮงนะคะเข้ามาตลอดนะคะของพ่อเฮงสูตรหลัก10หลักหน่วยนะคะ วันนี้ของพ่อเฮงเบิ้ลนะคะ ปากกาคือบอกเข้ามา เบิ้ล99งวดนี้ หลุดเบิ้ลมาท่านผู้ชมนะพิจารณานะคะ เบิ้ลมาในของพ่อเฮงถ้าเกิดเบิ้ลมาเบิ้ลได้ของพ่อเฮงนะคะ เป็นตัวกลับนะคะ2002 9009นะคะ0110นะงวดนี้นะคะ เนี่ยชุดเต็มนะคะหลักหน่วย เข้า หลักหน่วย9หลักหน่วย1นะคะหลักหน่วย00นะคะ90 20สังเกตนะคะ2002นะคะ9009นะ2992เป็นตัวกลับของพ่อ งวดนี้ของพ่อเฮงมาแปลกๆได้มา เด่น2มี2มี9นะคะมี0ชื่นชอบนะคะแนวทางนะคะของพ่อเฮงนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะ งวดนี้นะคะมีเบิ้ลนะคะแนวทางเบิ้ลนะคะส่วนของเซียนเป๊นะคะก็ให้เด่นนะคะ เด่น5 5นะคะเขียนผิด บน5 97 93 92 95นะคะกันด้วย98นะคะ92 93นะคะตัวเด่น เบิ้ล99ล่าง97 93 98 92 95และ99นะคะส่วน เด่นบน5 53 52 54 58นะคะแล้วก็ชุดของพ่อเฮงนะคะชุดของพ่อเฮง02 00 92 90 22 20 02นะคะก็พิจารณานะคะสูตรหลักหน่วย มักหน่วย9ก็ฝั่งนี้นะคะหน่วย9ก็09 99และ29นะคะหน่วย1 01 91 21นะคะ ของพ่อเฮงนะคะ